สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเจียแฟนและแฟนวันพีชทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชว์ช้ากันรองเราใน EP นี้จะมาทำการแกะ One Piece Film Red DXF Shanks นั่นเองครับทุกคน ใหญ่มากโคตรดีอะดูหน้ามันดูนะหน้าตาโรคจิตจ้าต่ออีสานคุรนแม่งเท่จัด โอเคครับทุกคนหลังจากที่ครั้งที่แล้วนะครับผมเราได้ทำการแกะอูตะไปแล้วกูก็พูดต้นคลิปไปแล้วกูพูดซ้ำๆต่อไป <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่แชงตัวเดียวกันกับที่อยู่ในแกนไลเมนนะครับเป็นแชง DXF ธรรมดานะครับผมซึ่ง ตัวไอ้ The แกนไลเมนเนี่ยมันจะทำการยืนเฉยๆนะครับยืนโง่ๆซื่อๆบื้อๆนะครับแต่ก็เท่นะครับผมแต่ตัวนี้จะมีการชักดาบออกมานะครับเป็นของ DXF ธรรมดานะครับผมตัวกล่องแชงก็จะเป็นหน้าแชงนะครับผมนี่นะ ดวงตาก็เท่ เอามาก็จะเป็นด้านข้างของแชงนะครับเฮียโคตรเท่เลยว่ะ คือใครที่แบบไปดู The Movie แล้วรู้สึกว่าแชงแม่งเท่ขึ้นแบบ 300% บ้างแบบ บอกหน่อยนะครับผมโอ้โหโคตรเท่ผมบอกเลยใครที่ได้ไปดู Film Red นะคุณบอกผมบอกได้คำเดียวว่าคุณแม่งไม่ผิดหวังมากๆนะครับโอเคอันนี้แชงก็เป็นตาใหม่แล้วนะครับผมโอเคก็จะไม่ใช่สติกเกอร์แล้วนะครับจะติดกับตัวกล่องเลยนะ โอเคนะครับผมมา ทำการแกะแชงตัวนี้นะครับใครที่ไปดู Film Red มาแล้วนะครับผมไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยเพราะว่าเอ้ยไปดู Film Red มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างพี่แบบว่าผมอยากคุยเรื่องแบบ Film Red มากๆผมอยากพูดมากๆแต่ไม่อยากแบบว่าเอ้ยพี่เดี๋ยว spoil นะพี่ spoil อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่กล้าคุยเรื่อง Film Red เลยทุกคนพุ่งตรงเลยนะคือแบบ ไอ้เหี้ยแชงแม่งเท่มากผมพูดได้แค่นี้ว่าแชงแม่งเท่มากนะครับผมแต่ตอนที่ผมลงนั้นน่าจะออกลงแล้วมั้งถ้ากูรอ <laughs> ตัดแชงนะแต่ถ้าแบบรีบตัดหน่อยก็น่าจะทันนะครับผมนี่โอเค มาดูข้างในนะครับข้างในก็จะเป็นกางเกงของแชงนะครับผมแล้วก็ตัวแชงนะครับผมฐานค้ำซึ่งไม่ใช่ฐานดำนะครับเป็นฐานค้ำเฉยๆนะแล้วก็จะมีปลอกดาบของแชงนะครับดาบกิฟฟอนเนาะ แล้วก็เป็นตัวดาบของแชงนะครับผมซึ่ง ทำออกมาเป็นแบบพลาสติกนะมันก็เลยไม่ ทำออกมาเป็นแบบแข็งๆนะครับผมก็เลยไม่งอนะครับผมปกติจะเป็นยางอะไรเงี้ย มันก็จะงอง่ายนิดนึงนะครับผม แกะไม่ได้ต้องตัดเอานะครับผมรอแป๊บนึง โอเคครับทุกคนเราก็มาดูการดูดาบแชงก่อนนะครับผมนี่ดาบแชงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ ฮึบ นี่ โคตรเท่นะทุกคนแม่งดาบแม่งเท่เนาะแต่ว่าเหมือนเขา <laughs> เหมือนกับว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้ เป็นการแบบแรงเงาดาบได้แบบ เวลาโดนแสงอะเห็นว่าดาบข้างบนมันจะดำๆนะครับเห็นไหมเห็นไหม เห็นป่ะ เชี่ยเฟี้ยวอ่ะ โคตรเท่เลยดูอย่างเงี้ยมันจะดำๆเห็นป่ะพอกลับมาก็จะขาวๆนะครับ เชี่ยโคตรเท่ แล้วอันนี้ก็จะเป็นปลอกดาบของแชงค์นะครับผมนี่มานี้นะครับ สีไม่ตกเลยเนาะสีไม่ตกเลยดีมากๆเลยนะครับผมแล้วกูจะเสียบยังไงเนี่ยไอตัวไอปลอกดาบของแชงค์มันเสียบตรงไหนวะ เสียบทางด้านซ้ายนะครับผมอ๋อต้องเสียบกันตรงนี้นะครับผมน่าจะต้องเสียบก่อนที่จะเอาเข้าไปในตัวแชงค์ปะ น่าจะนะครับผมเดี๋ยวผมเสียบก่อนแป๊บนึง โอเคครับไหนๆก็เสียบดาบไปแล้วเนาะมาดูตรงกางเกงของแชงค์กันนะครับผมนี่ ก็จะเป็นออกน้ำตาลส้มๆนะครับผมนี่ ก็เป็นลายแบบ ลายชิวๆแบบของแชงค์นะครับผม แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นขนขานะครับที่เป็นขีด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 ก็ได้ขนขาแล้ว ขีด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 นะครับผมนี่แล้วก็รองเท้าแตะของพี่แชงค์นะครับผมนี่ โคตรชอบรองเท้าแตะแบบนี้เลยนะเท่ดี ผมเป็นคนชอบใส่รองเท้าแตะอยู่แล้วไงไม่ชอบใส่ผ้าใบแม่งอึดอัด <laughs> อึดอัดตีนนะครับผมโอเคด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ ฮู้สวยว่ะ โอเคต่อมานะครับก็มาดูตัวหน้าแชงค์นะครับผม นี่เป็นรอยบากดวงตาที่แบบ เจโตโคตรเท่ โคตรเฟี้ยว โอ้โห ผมแม่งแป๊ด แป่นแหล่นมาก <laughs> ผมแม่งแป๊ดจัดเด็กก็ชอบเลย แล้วก็แขนหายไปข้างหนึ่งสัมผัสได้เลยว่านี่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  นี่มัดให้ด้วยมัดอีเป็นไงเห็นไหมเป็นแขนเสื้อแบบมัดให้ด้วยเป็นไงเอ้ยเฟี้ยวรายละเอียดดี โอ้โคตรเท่ โอ้โหลองซิกแพคนะครับแล้วก็ลองคอนะครับลูกกระเดือกก็มีเหี้ยเป็นไง อุ้ยอุ้ยงานแบบ สี่ร้อยแต่แบบทำดีจะจวด ถ้าทางจะต้องเอานี้ลงไปอีกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าตรงนี้นะ โอ้โหเสียบแป๊บนึงทุกคนนี่ครับโอ้โหพอต่อเสร็จแล้วโคตรเท่ไล่ฐานค้ำนี่เอาไว้ไหนวะ เสียบด้านไหนอะด้านซ้ายหรือด้านขวาวะ ปกติมันจะเสียบด้านซ้ายหรือด้านขวาเอา คิดว่าไงเอา คิดว่าไงเอา ผมว่าด้าน ซ้ายวะ โอเค ทุกคนเสียบด้านซ้ายนะครับผมนี่เสียบด้านซ้ายนะครับ ไม่ใช่ด้านขวานะโอเคเอ้ยแต่ว่ามันก็เป็นขวามือกูนี่หว่า <laughs> มันเป็นขวามือกู แต่ว่ามันเป็นซ้ายมือแชงโอเค <laughs> เยอะปวดหัวว่ะ <laughs> ต่อมานะครับ เสียบดาบ ซึ่งเฮ้ยต้องน่าจะจ้องช้าๆหน่อย อุ้ยง่ายง่ายเสียบดาบง่ายเลยทุกคน ง่ายกว่าเสียบปอบดาบเยอะ <laughs> มันต้องจับประมาณไหนแชงมันจะจับดาบประมาณไหนเดี๋ยวผมดูหน่อยนี่อ๋อจับดาบสุดเลยจับดาบสุดโอเค นี่จับดาบสุดเลยนะครับผม นี่ เชี่ยโคตรเท่มันคือท่าที่แบบ เฮ้ย อยาก spoil จัง ทุกคนผมบอกเลยว่าผม spoil แล้วกันมันเป็นท่าที่น่าจะแบบว่าเอา มันเหมือนตอนแบบจะเข้าไปหยุดคิสรุอ่ะคือแบบโคตรเท่อะทุกคนสรุปว่าไม่ใช่ <laughs> คนละท่า คนละท่าฮาเลยนะไอ้เอ้ยมันเป็นท่าที่เหมือนจะไปหยุดคิสรุตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนั้นมันยืนปะวะเออถ้าหยุดคิสรุมันยืนปะวะเออช่างมันเถอะแต่ว่ามันเป็นท่าที่แบบ คือผมบอกเลยว่าใน Film Red แม่งแชงแม่งเท่จัดผมพูดเลยเฮียแม่งแบบ ตราตรึงใจผมพูดเลยคำเดียวว่าตราตรึงใจทุกคน โคตรดีจริงๆแชงใครไม่เคยดู Film Red กูบอกเลยว่า มึงพลาดจริงมึงพลาดมึงต้องไปดูในโรงด้วยแบบมันจะแบบ เสียงกระหึ่มดังๆอ่ะ โคตรดีกูบอกได้คำเดียวนะครับ ของตัวแชงนะ โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้เอ้ยลืมบอกราคาเนาะเออลืมบอกไอ้นี่ ระดับนะครับผมแชงตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับ Triple S ครับ ด้วยราคาด้วยอะไรด้วยคือแบบความเท่อะทุกคนมันเท่เกินนะครับผมก็แชงตัวนี้ซื้อมาในราคา 420 นะครับผมซื้อที่ซินจิ๋วใกล้บ้านที่เดิมเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยเราเอ้ย ไปดู Film Red มาแล้วพี่โอ้โหโคตรมันเลยอะไรเงี้ยลองคอมเมนต์มาคุยเล่นกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วบายบีสำหรับวันนี้ ฝันดีครับทุกคน โคตรฟินแม่งฟินจริงอันเนี้ยจริง